สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการพยากรณ์ในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2565 นะคะ นั่นก็คือนับตั้งแต่ ช่วงกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ระยะเวลาประมาณ 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆตรงนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะมีทิศทางจะมีแนวโน้ม จะมีเรื่องราวดีๆ ต้อนรับสิ้นปีนี้ไหมเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าดวงชะตาของคุณในช่วง 2 เดือนสุดท้ายของปี 2565 นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะคุณมีดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ เป็นดาวโชคลาภและดาวการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ในขณะนี้ดาวพระพฤหัสท่านโคจรเป็นเกษตราธิบดี แม้ว่าจะมีการโคจรถอยหลัง หรือโคจรพักองศานะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับด้านการเงิน เกี่ยวกับด้านโชคลาภเกี่ยวกับด้านการงานอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมยังไงทิศทางก็เป็นไปในทิศทางที่ดี เกิดโอกาสทางการเงินที่ดีรับทรัพย์ในช่วงท้ายปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เกณฑ์ดีๆเข้ามาค่ะ ไม่เพียงแค่ดาวพระพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดี ดาวดวงอื่นๆให้มุมให้อิทธิพลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมเช่นเดียวกัน ส่งผลทำให้คุณได้รับข่าวดีทางการเงินนะคะ อะไรที่ได้ลงทุนมาก่อนหน้านี้ ในช่วงปลายปีนี้คุณจะได้รับความหอมของผลผลิตนะคะ นั่นก็คือได้เป็นกำไร ได้เป็นคำชม ได้โบนัสพิเศษ บางคนอาจจะยังไม่ได้แต่ข่าวมาและสัญญาณมาแล้วว่ามันจะได้ประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่รอเงินก้อนนะคะ รอเงินจากลูกค้า รอเงินจากลูกหนี้รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่เก็บเงินได้ก็ได้นะคะ คุณก็จะมีความสุขใจเกี่ยวกับด้านการเงินมากขึ้นชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายเงินก้อนนะ มันไม่เพียงแต่ว่าคุณจะมีรายรับหรือว่ามีโอกาสมีข่าวดีทางด้านการเงินนะคะ ในช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินก้อนเช่นเดียวกัน การใช้เงินก้อนของชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะเป็นการใช้จ่ายด้วยความเต็มใจค่ะ อย่างเช่นไปดาวรถดาวบ้าน อย่างเช่นซื้อทรัพย์สินใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ราคาแพงๆ 3-4 หมื่นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการใช้เงินก้อนของชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่คุณจะกู้ได้กู้ผ่านด้วยนะสำหรับท่านใดที่ไปขอยื่นกู้กับธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ได้สินทรัพย์มาครอบครองเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงปลายปีนี้บางคนอาจจะหาจังหวะซื้อของขวัญเพื่อมอบให้กับตัวเองนะคะ คือทำงานหนักทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งปีแล้ว บางคนได้ซื้อโทรศัพท์อย่างที่สมัยบอกไป บางคนได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ บางคนได้ซื้อแอร์ใหม่เข้ามาในบ้าน หรือเป็นทองคำเป็นรถยนต์ เป็นบ้าน เป็นที่อยู่อาศัย เป็นคอนโด หรือเป็นที่ดินนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้สินทรัพย์เพิ่มเติม อาจจะเป็นวัตถุมงคลก็ได้ หรืออาจจะเป็นเครื่องประดับที่มีมูลค่า มีราคาอย่างนาฬิกาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมจะมีการคิดหรือวางแผนเกี่ยวกับการจัดการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ ต่อเติมบ้านนะคะต่อเติมสำนักงาน ต่อเติมออฟฟิศนะคะ ปรับปรุง renovate อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาค่ะ จะเป็นจังหวะปลายปีที่คุณจะได้มีการวางแผนและบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของตัวเองนะคะ คุณจะได้โชคจากต่างเพศ ได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะ มีโชคจากหุ้นส่วน มีโชคจากคนรักคู่รัก ได้โชคได้ลาภจากบุคคลที่ไม่คาดคิด บางครั้งเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนจากบุคคลอื่น ซึ่งไม่ได้อยู่ใน list ของคุณเลย คุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนนี้เขาจะยื่นมือมาช่วยแต่อยู่ๆไม่คาดคิดเลยอยู่ดีๆเขาเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมในจังหวะปลายปีแบบนี้ขอให้หมั่นทำบุญทำทานนะ จะเป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยให้กับคุณ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นทำบุญขึ้นทำคุณกับคนก็ขึ้นนะคะ ก็ขอให้หมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์ภาวนาทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น มันก็ต้องมีการทำความดีเกิดขึ้นก่อนถูกต้องไหมคะ ถึงจะได้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะบันดลบันดาลให้เรา สมัยก็เลยแนะนำว่าเป็นการทำบุญทำทานในช่วงนี้ก็ขอให้ทำบ่อยขึ้นหน่อยแล้วกันคำว่าทำบ่อยขึ้นมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องทำด้วยมูลค่าที่เยอะแยะอะไรนะบางที่ 30-50 บาท 100 บาทอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกุมคุณจะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้ได้หยิบจับให้ได้ทำเกิดการวางแผนใหม่ๆนะคะชาวกุมจะมีหัวคิดจะมีไอเดียอยากคิดทำนู่นอยากคิดทำนี่อยู่เสมอนึกถึงสิ่งใหม่ๆอยากจะพัฒนาตัวเองหรือบางคนอยากจะพัฒนางานของตัวเองท่านใดที่เป็นงานที่เป็นพนักงานประจำอาจจะพัฒนาตัวเองพัฒนางานของตัวเองได้ยากก็เป็นลักษณะของการฝึกปรือฝีมือตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนางานค่ะนะขยับขยายต่อยอดหาความรู้ใหม่ๆหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาในกิจการของตัวเองแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีมาจากทางไกลอาจจะเป็นญาติพี่น้องโทรมาเล่าเรื่องราวดีๆให้คุณฟังก็ได้ลูกหลานนำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวคุณก็ได้หรือการดีลงานกับทางไกลของคุณนั้นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จก็ได้หรือเป็นจังหวะที่คุณได้ลูกค้าทางไกลเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะคะรวมไปถึงงานออนไลน์นะงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลทำเงินทำทองให้คุณดีแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีงานเก่างานค้างคานะคะเป็นจังหวะที่เหมาะมากที่จะนำงานเก่ามาเคลียร์ที่จะนำงานเก่ามาปัดฝุ่นทำใหม่นะคะใครที่เคยคิดโปรเจกต์อะไรบางอย่างแล้วพับไว้ไม่ได้ทำสักทีหาจังหวะไม่ได้ใช้ช่วงปลายปีนี้เอามาเริ่มทำได้เลยนะคะบางคนบอกว่าอยากจะเริ่มทำสิ่งใหม่ต้องรอเดือนมกราของปีใหม่มันไม่จำเป็นนะคะในช่วง2เดือนสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาเปิดนะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะชาวกุมมีโอกาสได้เดินทางไกลค่ะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปอบรมไปสัมมนาไปพบปะลูกค้าไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดหรือกลับบ้านต่างจังหวัดแบบนี้นะคะการเดินทางของคุณถ้าได้เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่หลับที่นอนชั่วคราว1คืน2คืนก็แล้วแต่มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นปัญหาที่มันเคยเจอจากที่ทำงานมันจะค่อยๆเบาบางนะคะความรู้สึกความตึงเครียดความเบื่อหน่ายในตัวคุณที่มันมีอยู่มันก็จะค่อยๆหมดไปมันเหมือนเป็นการเดินทางแล้วได้เติมไฟนั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับการเดินทางอย่างเช่นบางคนต้องไปทำพาสปอร์ตนะไปขอวีซ่าเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรืออาจจะต้องมีการจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเกณฑ์ได้วางแผนการเดินทางเกิดขึ้นในช่วง2เดือนนี้บางคนวางแผนไปเที่ยวแบบเนี้ยก็ได้นะคะเป้าหมายในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมนะคะคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังอยากจะทำก็ขอให้ค่อยๆเริ่มนะอย่าทิ้งความฝันของตัวเองคุณมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดคุณฝันที่จะทำสิ่งใดก็ขอให้ยึดเป้าหมายนั้นไว้นะคะ นึกถึงมันตลอดนะคะแล้วมันจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้และสำเร็จนะชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนรักคู่รักของคุณเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับคนรักคู่รักนะหรือถ้าใครยังโสดอยู่ไม่มีคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนต่างชาติ ต่างภาษาหรือมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่มีตำหนิอย่างเช่นเป็นพ่อไม้แม่ไม้แบบนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันสำหรับชาวกุมภ์มีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าญาติเก่าๆ connection เก่าๆด้วยนะคะคนเก่าๆอาจจะแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักก็ได้สำหรับชาวกุมท่านใดที่โสดนะอาจจะมีเพื่อนเก่าแนะนำคนนั้นคนนี้ให้คุณได้รู้จักอย่างเนี้ยก็ได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ